สวัสดีครับทุกๆคน มือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน และในวันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูเนาะเทคนิคและวิธีการดูแลรักษาต้นทุเรียนนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ปลูกต้นทุเรียนแบบไหนให้ต้นโตเร็วนะครับทุกคน ซึ่งจะมาบอกเคล็ดลับและเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนเพื่อเป็นความรู้เนาะในการปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนในการปลูกต้นทุเรียนเนาะก็ศึกษาไปนะครับทุกคน อ่ะในคลิปนี้เลยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับทุกคนที่ปลูกไว้นะครับทุกคน อายุสามเดือนนะครับทุกคนต้นนี้เนาะอายุสามเดือนนะครับทุกคน ซึ่งกำลังแตกยอดนะครับทุกคนกำลังแตกยอดอ่อนเนาะใบพุ่งนะครับทุกคนแตกยอดอ่อนใบเขียวเลยเนาะซึ่งต้นสวยนะครับทุกคนต้นนี้ต้นสมบูรณ์เนาะซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์น้ำดำนะครับทุกคนโอชิน้ำดำพันธุ์มาเลเซียนะครับทุกคน อายุได้สามเดือนนะครับทุกคน และเทคนิคนะครับทุกคนเทคนิคในการปลูกนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่เนาะนะครับทุกคนในการปลูกก็คือนะครับทุกคนในการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนก็คือเราจะใส่ฝุ่นนะครับทุกคนและก็เร่งยอดใบนะครับทุกคนนี่ก็เป็นการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนก็คือจะเน้นฝุ่นธรรมชาติเป็นหลักนะครับทุกคนก็คือจะเป็นฝุ่นธรรมชาตินะครับทุกคนเราจะคูนดินขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนในการปลูกนะครับทุกคนแล้วก็ทำการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนโดยที่จะใส่ฝุ่นขี้วัวนะครับทุกคนจะเป็นขี้วัวแห้งแล้วก็ผ่านการจูดแล้วนะครับทุกคนขี้วัวเนาะจะเป็นฝุ่นธรรมชาตินะครับทุกคนแล้วก็ใส่แล้วก็เทคนิคนะครับทุกคนในการปลูกเราจำเป็นจะต้องเนาะในการใส่ฝุ่นทางดินแล้วเราก็จำเป็นจะต้องใส่ทางใบไปด้วยนะครับทุกคนก็คือเนาะจะทำการนะครับทุกคนจะทำการฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะครับทุกคนป้องกันเพลี้ยนะครับทุกคนซึ่งสาเหตุหลักๆของต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็คือในเมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนนะครับทุกคนเพลี้ยมันก็จะขึ้นนะครับทุกคนฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนในเมื่อในการปลูกต้นทุเรียนแล้วมันแตกยอดอ่อนนะครับทุกคนเราก็ทำการฉีดยาป้องกันเพลี้ยก่อนเลยนะครับทุกคนเพื่อป้องกันใบต้นทุเรียนเนาะนะครับทุกคนซึ่งในการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนในการใส่ฝุ่นต้นทุเรียนเราก็จะสังเกตนะครับทุกคนเราก็จะสังเกตเนาะอาจจะใส่ฝุ่นต้นทุเรียนนะครับทุกคน สามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าเป็นฝุ่นแบบธรรมชาตินะครับทุกคน ซึ่งผมปลูกผมก็จะเน้นฝุ่นแบบธรรมชาติ โดยเฉพาะจำพวกขี้วัวนะครับทุกคน จำพวกขี้วัวเนาะ และก็จะฉีดยาทางใบนะครับทุกคนก็คือยาป้องกันเพลี้ยนะครับทุกคน ถ้าอยากให้ต้นทุเรียนสวยนะครับทุกคน ถ้าเรานำเอายาเร่งยอดนะครับทุกคน ก็ยิ่งจะทำให้ต้นทุเรียนของเราแตกยอดเยอะนะครับทุกคน แต่ว่าผมปลูกนะครับทุกคน ผมจะฉีดแค่ยาป้องกันเพลี้ยเท่านั้นนะครับทุกคน โดยที่จะเน้นแบบธรรมชาติมากกว่านะครับทุกคน และในการรดน้ำนะครับทุกคน ในการปลูกต้นทุเรียนเนาะ ในการรดน้ำเราไม่จำเป็นต้องรดนะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องรด รดบ่อยๆนะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องรดบ่อยๆเนาะ อาจจะรดสามวันต่อครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทุกคน โดยที่ให้เราสังเกตดินนะครับทุกคน ให้เราสังเกตดินเนาะ ถ้าหากดินมีความชุ่มชื้นนะครับทุกคน เราก็ไม่จำเป็นต้องรดเนาะนะครับทุกคน อาจจะรดสามวันต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ในการรดน้ำให้ต้นทุเรียนนะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้ก็จะสังเกตนะครับทุกคน แตกยอดอ่อนแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ผมได้ทำการฉีดยาป้องกันเพลี้ยแล้วนะครับทุกคน เพื่อป้องกันเพลี้ยนะครับทุกคน ซึ่งต้นสวยนะครับทุกคน อายุสามเดือนต้นนี้ หลักๆเลยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในการดูแลรักษาต้นทุเรียน และในการฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะครับทุกคน ฉีดยาป้องกันเพลี้ยเนาะ เราอาจจะทำการฉีดสามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เทคนิคและวิธีดีๆ ที่จะนำมาแนะนำนะครับทุกคน ในการปลูกต้นทุเรียนเนาะ อย่างไรก็ฝากกดติดตามนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่เนาะ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับทุกคน ที่กำลังหัดปลูกต้นทุเรียน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน